จิตของเราเนี่ยนะ อันนี้คือบ้านหลังที่ เนี่ย สมมติว่าบ้านนี้บ้านเช่าคุณ บ้านเช่า ห้องเช่าอะไรอะบ้านเช่า ห้องเช่านะ ห้องเช่านะ คนส่วนใหญ่นี่อยากรวยดูคนอื่นเราก็อยากรวยถูกต้อง มันถูกต้องอยู่แล้ว แต่อันดับแรกคุณต้องขอบคุณสิ่งนี้ก่อน ขอบคุณสิ่งนี้ สิ่งปัจจุบัน ปัจจุบันทำไมต้องขอบคุณสิ่งปัจจุบัน เพราะว่านี่คือสะพาน เข้าใจไหม สะพาน ส่งคุณ สู่ความร่ำรวย เข้าใจปะ เข้าใจปะ หลายคนนี่แบบว่าโอ้เราอยากนะ เราอยู่บ้านเช่า เราอยู่ห้องเช่า เราอยากมีบ้านหลังใหม่ แต่เราไม่เคยขอบคุณในสิ่งที่ตนมีอ่ะ มันจะไม่มีทางในสิ่งได้สิ่งใหม่ ถ้าคุณอยากมีมากกว่านี้ คุณต้องขอบคุณในสิ่งที่ตนมี เพราะนี่คือสะพานสู่ความมั่งคั่งร่ำรวย คือครั้งหนึ่งมันจะเป็นเหมือน story ว่า คือสถานที่ดวงนี้คือให้จิตวิญญาณนี้ได้อาศัย นี้ได้อาศัย คือเราได้อาศัยในช่วงเวลาหนึ่ง อาจจะ1 ปี 2 ปี 3 ปี 5 ปี หรือ 10 ปีอะไรก็แล้วแต่นะคะนี่คือจิตวิญญาณคุณได้อาศัยณบ้านหลังนี้ ปัจจุบันนี้ เข้าใจไหม นี่เลย ดังนั้นคือหลายคนที่แบบโอ้โหแบบมองคนอื่นแล้วก็อยากรวยอยากรวยเท่าเขาจริง ๆ ไม่ความรวยมันจะเป็นของเราอยู่แล้ว แต่เราต้องขอบคุณในสิ่งนี้ก่อน และหลังจากนั้นอ่ะ เราก็ค่อยนะคะ เดินทาง เดินทางหมายความว่าเราก็หาเงินแหละอะเราก็หาเงินหาวิธีการที่จะนำไปสู่นะ ความมั่งคั่งมากกว่าเดิม เราก็ค่อยจะได้ไปบ้านหลังใหม่ หรือว่าสถานที่ใหม่ ๆ เนี่ยฮะเพราะตรงนี้มันคือสะพานถ้าถามโค้ชเนี่ย คุณต้องขอบคุณสะพานนี้ ถ้าคุณไม่ขอบคุณสะพานนี้ คุณไม่มีทางไปถึงสะพานใหม่ เพราะสะพานใหม่เขาก็จะรอเราอยู่แล้ว เพราะเรามีเป้าหมาย หรือว่ารถคันใหม่ก็ตามแต่อ่ะคุณอาจจะเป็นรถคันใหม่นะคะแต่คุณไม่เคยขอบคุณรถคันเดิมเลย มันจะมีได้ยังไงนะคะรถคันใหม่มันยังไงเว้ยหน้าต่างหน้าตรงหน้าต่างอ่ะรถนะ อันนี้รถ เนี่ยรถคันเก่าก็ต้องขอบคุณ ก่อนที่จะมีรถคันใหม่เราก็ต้องขอบคุณอันเก่าก่อน หรือว่าคุณอยากมีเงินก้อนใหม่ คุณก็ต้องขอบคุณเงินก้อนปัจจุบันก่อน นี่คือข้างในของเราทุกคนเลยนะคะแต่เราเนี่ยอยากมีเงินเป็นร้อยล้าน แต่ปัจจุบันยังไม่ขอบคุณเงินล้านเลย อยากมีเงินเป็นร้อยล้าน ยังไม่ขอบคุณเงินแสนที่มีปัจจุบันเลย แต่โหวิ่งตามเป้าหมายนะดูวิ่งปับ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 เหนื่อยไหมใจเหนื่อยไหมโคตรเหนื่อย ท้อถอยนะคะเริ่มแบบหมดแรง ไม่มีไฟเป็นไปไม่ได้ ฉันไม่ถึงเป้าหมายหรอกคือแบบ กลับมาที่การเขาเรียกอะไรตอกย้ำด้านลบด้านลบด้านลบ แล้วก็ทิ้งความฝัน แล้วฝันนั้นมันก็อยู่ตรงนั้น แล้วคุณก็ไม่ไปถึงมันสักที